เจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเชิงลึกคนไร้บ้านที่เป็นคนไทยแต่ประสบปัญหาด้านสถานะค่ะหลังกรมการปกครองและกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการร่วมทำบันทึกข้อตกลงกำหนดทะเบียนบ้านเลขที่ 130 สำหรับคนไร้บ้านทั่วประเทศโดยให้ผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งมีฐานะเป็นเจ้าบ้านเพื่อคืนสิทธิทางทะเบียนภายในวันที่ 30 สิงหาคมนี้นะคะและจากการสำรวจพบคนไร้บ้านในตัวเมืองเชียงใหม่มี 118 คน บางส่วนไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนค่ะทำให้สมัครงานไม่ได้และไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการจากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือหรือเรื่องการรักษาพยาบาลนะคะจึงช่วยประสานงานฝ่ายทะเบียนเพื่อแก้ปัญหาและเร่งหาข้อสรุปเป็นข้อมูลค่ะว่าส่วนไหนจะเข้าหลักเกณฑ์ในการย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านสำหรับคนไร้บ้านหรือไม่
บางคนอาจจะมีทะเบียนบ้านอยู่จริงๆก็ได้ อันนี้ก็จะไม่เข้าหลักเกณฑ์ในเรื่องของการตกหล่นเรื่องทะเบียนบ้านนะครับ แต่บางคนก็ไปสืบเสาะดูแล้วนะถ้าเขาอยู่ที่ทะเบียนบ้านกลาง อันนี้ก็อยู่ในหลักเกณฑ์ของเราที่เราก็จะ ย้ายเขาจากทะเบียนบ้านกลางนะครับ เพื่อเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านพม.เพื่อให้รับสิทธิ์ในเรื่องของสวัสดิการของรัฐต่างๆ
ผู้ประสานงานกลุ่มคนไร้บ้านเชียงใหม่บอกว่าคนไร้บ้านจำนวนหนึ่งไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนครับแล้วก็ยังมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกลางส่วนสาเหตุอื่นๆก็มีหลายสาเหตุนะครับทั้งถูกเจ้าบ้านแจ้งย้ายออกทำให้ยากต่อการขอทำบัตรใหม่เพราะว่าไม่มีผู้ลงนามรับรอง
ก็สิทธิ์ที่สูญเสียไปก็คือการเข้าสู่ระบบรักษา นะครับการได้สิทธิ์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านมานะครับพอไม่มีบัตรมันก็ไม่สามารถที่จะไป ค่าครองชีพอะครับรูดสินค้ามารูดอุปโภคบริโภคมาใช้สอยนะครับ ครับมันก็เลยขาดไป
สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ย้ายชื่อเข้าไปในทะเบียนบ้านคนไร้บ้านนะคะก็คือคนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกลางหรือว่าถูกจำหน่ายรายการทะเบียนราษฎร ต้องมีสัญชาติไทยค่ะไม่เป็นผู้ต้องหากระทำผิดกฎหมายอาญาหรืออยู่ระหว่างการสอบสวนหรือพิจารณาคดีไม่มีอาการทางจิตรุนแรงไม่ติดสารเสพติดหรือติดสุราและสมัครใจที่จะย้ายชื่อเข้าไปในทะเบียนบ้านคนไร้บ้านค่ะ